สวัสดีค่ะ เจียซุปเปอร์แซ่บค่ะ วันนี้เจียซุปเปอร์แซ่บ จะทำเมนูไข่คั่ว ใส่ผักชีลาว แซ่บๆค่ะ ก่อนที่จะไปชมไข่คั่วนะคะ ฝากขอบคุณ ทุกท่านที่กดไลค์กดติดตาม แล้วก็รับชมเจียซุปเปอร์แซ่บนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ มาเตรียมผัดกันเลยค่ะ พริกกระเทียมค่ะ คั่วให้หอมก่อนนะคะ คั่วให้พอพริกกับกระเทียมหอมนะคะ ใส่ไข่ไปเลยค่ะ ไข่หกใบค่ะ คนเลยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบไข่คั่วแห้งค่ะ คั่วให้แบบเป็นให้ไข่สุกค่ะ นี่ ไข่คั่วผักชีลาว ใส่ผักชีลาวค่ะ พอได้ที่ก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยค่ะ ในนี้ก็มี ซอส มีน้ำมันหอย แล้วก็มีน้ำตาลทราย มีผงปรุงรสนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เตรียมพร้อมทุกอย่างค่ะ เพื่อความรวดเร็วค่ะ มีซอสฝาเขียว แล้วก็ผงปรุงรส อืม หอมฟุ้งเลยค่ะ น่ากินมากๆ ขอบอก อร่อยด้วยนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เข้าเครื่องแล้วก็ใส่ผักชีลาวเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ใส่ผักชีลาวเยอะๆ อร่อยดี ไข่คั่วผักชีลาวพริกกระเทียมค่ะ หรือใครที่ชอบแบบอ่อมก็ได้นะคะถ้าชอบแบบอ่อมก็ใส่ปลาร้าใส่ข้าวคั่วเข้าไปก็เป็นอ่อมแห้งค่ะ อืม ทำแบบรสจัดจ้านค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากแล้วแต่ทุกคนชอบค่ะใส่เผ็ดมากเผ็ดน้อย เสร็จแล้วไข่คั่วผักชีลาว นี่ค่ะน่ากินมากๆขอบอก เตรียมใส่จานเลยค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ นี่ค่ะไข่คั่วผักชีลาวน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน ร้อนๆค่ะ เพื่อนๆก็ทำกินได้นะคะไม่มีอะไรมากก็ใส่แค่ พริกกระเทียมแล้วก็ไข่แล้วก็เครื่องปรุงก็มี ซอสฝาเขียว น้ำตาลทรายผงชูรสหรือว่า รสดีอะไรก็ได้ค่ะบางคนก็ไม่ชอบกินผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะทุกคน อืมจานใหญ่ๆเลยค่ะ น่ากินมากๆ ไข่คั่วผักชีลาวค่ะเจียวซุปเปอร์แซ่บนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดติดตาม กดไลค์ให้เจียวซุปเปอร์แซ่บค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่แวะมารับชมเจียวซุปเปอร์แซ่บนะคะ ชิมหน่อยค่ะ นี่ น่ากินมากๆเลยค่ะ เจียวซุปเปอร์แซ่บนะคะ ชิมหน่อย อืม รสชาติกำลังดีเลยค่ะ จืดนิดหน่อยแต่ก็ทำน้ำปลาทำเป็นน้ำปลาได้ค่ะ อร่อยค่ะทุกคน นี่ค่ะกินด้วยกันเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีจ้า